ครับตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงกว่านะอ่าพี่โยจะรีวิวให้ดูตอนนี้ศิลปิน
วัดสวดมนต์ ท่องหนังสือหนังหา
มากันแล้วก็พี่โยก็พยายามหนุนไปจอดตรงนู้นน่ะพยายามเคลียร์ที่ไว้ให้แล้วลุงโจ้น้องเจมมาแล้วลุงโจ้นี้น้องเจมขับรถมาเองนะ
อ่านตำรับตำรา เพราะฉะนั้นแล้ว
อ่าน้องเจมเปลี่ยนรถมา แล้วก็เนี่ยต้องยกของเข้าหน่อย
ทุกวันนี้
ส่วนน้องๆน้องนู้นน้องนุ่นมาก็น่าจะเข้าจอดตรงนี้ได้เลยครับ
มีไฟฟ้าใช้แล้ว แต่ว่าเราก็ยังไม่
จะเข้าจอดตรงนี้ได้เลยเพราะว่า เว้นไว้เว้นไว้แล้วนะจอดได้ประมาณสามคัน
เรียกว่าไม่ทอดทิ้ง
รถตู้ตรงนี้นะ อ่าแต่ถ้าคนศิลปินทั่วไปก็คืออาจจะต้องถอยรถมาลงของแล้วก็ยกออก
ประเพณีที่ดีงาม
นะครับ
นั่นก็คือหล่อเทียน
ส่วนด้านหน้าเวทีตรงนี้ก็
ก็จะมี
แปะเลข number เสร็จแล้วนะ
ถ้ายังรักษาอยู่
แปะเลข number เสร็จแล้วแล้วก็อีกก็ประมาณสามสองหนึ่ง
ไม่กี่วัด
นะครับสามสองหนึ่งแต่ว่าด้านหน้าอาจจะมี
ก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาส
วี ไอ พี แถวหนึ่งหรือเปล่ายังไม่ทราบนะครับ
ให้ญาติโยมได้
คร่าวๆก็คือสามสองหนึ่งก่อน นะครับ
ร่วมบุญร่วมกุศลกัน บุญทานการกุศลก็เป็นมงคลกับชีวิต เวลาชีวิตของคนเรา
รถเดี๋ยวรถน้องน้องนุ่นน้องนุ่นมาก็จะให้ให้เข้าข้างใน
ขอบอกไม่ใช่เบอร์ที่จะได้ดีที่สุด
เหมือนปีที่แล้วนะครับเข้าข้างใน เดี๋ยวพี่โยก็จะจบคลิปนี้ก็จะหาของกินก่อนทุกคนมีเวลากินน้อยร้อน <laughs> เช็คได้ได้แล้ววันนี้อากาศดีนะแต่ว่าร้อนมาก ร้อนมากนุ่น น้องเจมอ่าพี่ว่องก็เข้าไปจอดนู่นแล้ว ก็พยายามให้เขาเคลียร์รถที่ไม่ใช่รถศิลปินออก อีกนะครับ ต้องเคลียร์รถที่ไม่ใช่ศิลปินออกอีก ก็มาอาจให้ถอยมาลงของช่วงนี้ครับแล้วก็ ขอกรรมการเขาจอดตรงนี้แล้วก็
โต๊ะรับจองหรือว่าโต๊ะที่ทางวัดได้จัดไว้ให้
อาจอดตรงนี้ก็ได้นะครับ ได้หมดเลย เดี๋ยวประสานกรรมการไว้ให้
จะได้เขียนชื่อนามสกุลกัน
ช่วยๆกันไว้ เพราะว่าที่วันนี้มันจำกัดมากทุกคนแล้วก็ ห้าโมงแดด
สกุลเรียกว่า
แดดร้อนมากทุกเหงื่อ ผมโดดโดด
ฝากชื่อเอาไว้เป็นใบบุญ
โดดไปเอาคลิปต้องโดดไปบนรถอ่ะเพราะว่ามันร้อนจริงเราเตอร์ไวไฟ
ฝากนามสกุลเอาไว้เป็นหลักฐาน
เน็ตร้อนหมดนะครับ ไม่ได้ลงมาถ่ายให้รีวิวทุกคนได้ชมกันก็ร้อนจริงๆ
เฉลี่ยแล้วก็มาเสียสละกัน
ก็ เฉพาะ เอฟ ซีเท่านั้นนะครับ มันจอดไม่ได้แล้วนะเฉพาะลิเกเท่านั้นนะศิลปินจะจอด
เราก็จะได้
ลำบากแล้ว นะครับ
เป็นส่วนหนึ่งเป็นทำ
ต้องลงของอย่างเดียวอ่ะ นะครับ
ทำบุญถูกที่รับ
ตอนนี้ผู้จัดก็เตรียมเตรียมขายบัตรแล้วนะเดี๋ยวขอไปเตรียมตัวก่อนเพราะมันร้อน
เราก็มาลุ้นซื้อบัตรซื้อเบอร์กันได้
<laughs>
ก็ถือว่าเป็นการร่วมบุญกับทางวัด
ทุกคนพอขายบัตรเนี่ยบอกให้ว่ามันเป็นอะไรที่ชุลมุนมากเวลาคนมานะ
เป็นกองบุญของทางวัด
คนนู้นจะนั่งตรงนู้นคนนู้นจะเปลี่ยนตรงนี้ <laughs> คนขายบัตรจะปวดหัว
บางคนเนี่ยจับเบอร์สองเบอร์เนี่ย
แล้วทีมงาน ถ้าทีมงานต้องช่วยเดินอ่ะมันก็จะเหนื่อยหน่อยนะเฮียก็เคยเจอแล้วน่าจะรู้
อาจจะได้รางวัลใหญ่ๆ
ก็ มากันได้นะครับแดดร่มลมตกเริ่มมีที่ร่มให้หลบกันแล้ว
หมดแค่ยี่สิบบาทสี่สิบบาท
นะครับ มาได้เลย นี่นี่แม่แม่มา
บางคนหมดเป็นพันเนี่ย
อ๋อแม่ซื้อยังซื้อบัตรยัง ซื้อแล้วนี่ต้องอย่างนี้
ซื้อเป็นยี่สิบสามสิบเบอร์เนี่ยก็ยังไม่ได้รางวัลใหญ่ๆเพราะฉะนั้นแล้ว
ซื้อบัตรแล้วต้องอย่างนี้ <laughs> มา โอ้ครับสุดยอดมาช้ามันจะเข้ายากผมจะบอก เอฟ ซี ตลอด
ก็ถือว่าอยู่ที่ดวงนะ
อ่า
แข่งเรือแข่งพายก็บอกแข่งกันได้
ผมมาถึงตั้งแต่สามโมงอ่ะเพราะว่ารู้แล้วปีแล้วเรามาแล้วมันเข้ายาก
แข่งบุญแข่งวาสนาได้แข่งกันไม่ได้
อ่า สมมติว่ายังมีเรารถมาส่วนตัวมายังให้คนเข้ามาส่งได้
แข่งดวงก็แข่งกันไม่ได้
ตอนนู้นครับผมมาตั้งแต่สองโมงสามโมง
บางคนเนี่ยซื้อหวยลอตเตอรี่
จอดรถในสุดรถ ใช่ ก็พาดูผู้จัด
ข้าวของเครื่องใช้เนี่ย
อ่า ครับแม่สวัสดีครับ
โดยเฉพาะของกินเนี่ย
อ่าอยู่ไหนเนี่ยวันนี้อยู่ตรงไหนครับเนี่ย
ของกินของทานเราก็
อ๋อขายของด้วย
มาเลือกซื้อได้
อ๋อขายแพนเค้กอยู่นี่
ใช่ลูกขาย
อ๋อแล้วก็มาซื้อที่เก้าอี้นั่งด้วย
แล้วก็ยังให้เรียกว่า
โอ้โหนี่ยืนหลังร้านก็เห็นแล้วนะเนี่ย
มารู้มาเห็น
แต่ว่ามาจอง
อ๋อมาจองอยากทำบุญให้วัดด้วย
มารู้มาเห็น
เนาะ
แล้วก็เฮียหมูไม่มา
ว่ามาเปลี่ยนอรรถรสให้มีลูกมีหลานเนี่ย
วันนี้เฮียหมูไม่มาเฮียหมูน่าจะมางานแม่สุ พรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่ามาเปล่า
ก็จะได้มาทัศนศึกษา
นะเฮียหมู มีคนคิดถึงนะมีคนคิดถึง
ในเรื่องของการทำบุญตรงเข้ามาเดี๋ยวมาทำบุญด้านนี้ก่อน
ฟ้าคิดถึงน้องนุ
จ้าแมวคิดถึงลุงฟ้าคิดถึงน้องนุน้องนุ
ดอกไม้ธูปเทียนทองด้านนี้กันซะก่อน
ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะตอนห้าโมง
เรียกว่าเป็นจุดแรกจุดเริ่มต้น
คลิปนี้ก็จะจอประมาณเกือบก่อนก่อนห้าโมงครึ่งนะ
นะ
โอ้โห
จุดเริ่มต้นในการสร้างกุศล
สุดๆครับ อันนี้น้องๆเวทีก็พยายามเร่งรีบก่อนอยู่ นะครับ
เดี๋ยวค่อยไป ตักไข่ปลาพาโชค
ประมาณนี้นะครับ สถานที่กว้างขวางนะเก้าอี้ประมาณเจ็ดร้อย
บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองกันซะก่อน
เจ็ดร้อยตัวนะครับไม่ใช่เจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยตัว
แล้วก็จะได้
ก็ประมาณนี้เนาะ
หล่อเทียนประจำพรรษาด้วยกัน
โอเคครับประมาณนี้ครับรอบๆเวทีนะครับเวที
หล่อเทียนตา
อ่า ประมาณนี้ทุกคนอ่ารีวิวสั้นๆช่วงห้าโมงกว่าๆนะครับสวัสดีครับ
เรายิ่งให้ยิ่งมียิ่งให้ยิ่งได้
ก็
นะ
ขอบคุณวันนี้ทุกท่านที่อ่าสนับสนุนการเดินทางผมวันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาสรุปตอนเลิกนะว่ามีท่านไหนบ้างนะครับ
เรียกว่าถ้ายิ่งการมีก็ยิ่งจน
ขอบคุณครับ
วันจะดี
ตอนนี้จะหกโมงแล้วนะ
นั่งขัดสมาธิสัมโพธิญาณ
นะ พี่โยก็พยายามให้เขาขยับเข้าไปไงแล้วก็ จอดกันเนาะมันจอดยาก
วันศุกร์ปางรำพึงพระหัตถ์จึงประคองสาร
ช่วยๆกันเต็มที่แล้วขยับกันเต็มที่แล้ว มันจอดไม่ได้เลย
พระอุระแผ่พระยานสัตว์ใดข้องต้องการลน
เอาพี่อาร์มก็จอดนู่นนี่ก็จอดนี่ เต็มหมดแล้วนะครับ
วันเสาร์ปางนาคปกไม่วิตกความเสื่อมสูญ
เต็มหมดนะครับเต็มหมด
เจ็ดเสียนบังมงทนแพรพังพานท่านคุ้มครอง
อันนี้ต้องมาจอดตรงนี้แล้วศิลปินนะเดี๋ยวน้องมาก็ต้องจอดปิดปิดท้าปิดหน้านี่ว่าเข้าไม่ได้แล้ว
อธิษฐานกันได้
นะครับเข้าไม่ได้แล้ว
นะ
ก็มีได้อีก ได้อีกครับ
ทำบุญกัน มีร้านทองอยู่เทศบาลสาม
ไหนมีพี่สุดหล่อ โอ้วันนี้มีตุงมาด้วย <laughs> ครับ
พอเขาแวะกันเข้ามาขยับขยาย
เอฟซีก็ทยอยมาแล้วนะศิลปินก็ต้องนี้อย่างนี้เลยนะครับเพราะว่ามันแน่นจริงๆด้านใน
ขยับขยื่นเคลื่อนย้าย
แน่นจริงด้านใน ไอ้ตะยิวมาแล้ว
ส่วนมากหน้าฝนก็จะไม่ค่อยจัดงาน
ตะยิวมาแล้ว
แต่นั่งประพรมน้ำมนต์กันสาธุสาธุ
อ้าวลิเกปะครับไม่ใช่ลิเกเข้าไม่ได้นะครับ
สาธุนามานะอังโนโนนะกาโนโนอัง
ไหนลำเป็นไหมลำยังไง ลำยังไง ลำยังไง
นะอังอังอุมิอามิมหิสุตังสุนะพุทธังสุขังนะอัง
เออช่วงนี้เอวหวานนะไม่ว่าไม่ได้ นะวันนี้เอวหวานเข้าไม่ได้นู่นแม่แม่เลือกถ่ายรูปแล้ว
เพเพพาพาหาพารึงรือเพียงสา
เออ เจ้าที่จ้า
ธุ เดี๋ยวไปไหว้พระกันสักก่อนนะโยมแม่นะ
ครับ นี่แม่แม่ถ่ายรูปถ่ายรูปแล้ว
ไหว้พระอธิษฐานจิตอธิษฐานใจกัน
แหมต้องตุง ต้องตุงสักหนึ่งร้อยแล้วเนี่ย ต้อง
เรียกว่าต้อนรับเทศกาลเข้าพรรษา
ต้องตุงสักหนึ่งร้อยแล้ว ประเดิม เออ
ต้อนรับเทศกาลเข้าพรรษาต้อนรับวันสำคัญ ในทางพระพุทธศาสนา
จ้า
ต่อไปไม่ว่าจะเป็น
ส่งน้องยิวค่อยๆเดินลูกเดี๋ยวล้มน้องยิวค่อยเดินลูกเดี๋ยวล้ม
สติกเกอร์โลโก้หลวงพ่อ
ไปไปส่งเด็กก่อน
เจ้าวาดวัดเขาคูบา
ไปส่งยิวขึ้นไปทีก่อน
แม่ค้า
เอ ซีก็
นะ
อ่า
แม่ค้าในขายอะไรนะ
ไปไปส่งไปส่งซุปตาก่อน
มาบูชาไปจากแม่ค้า
ไปส่งซุปตา
ก็จะได้ขายดิบขายดีนะ
ไปส่งซุปตาน้อย นะ
เป็นเทน้ำเทท่า
หลังเวทีที่เยอะทุกคน เอ ซี บ้านมันปรุงอะไรเนี่ยส่งซุปตา
ก็แวะเข้ามา
ไปส่งหลานก่อนไป นู่นก็นั่งทีมงานก็นั่งทำอะไรนั่งอะไรอยู่ตรงนี้นะสบายสบายที่ว่างๆเนี่ยแม่หมายมาแล้ว ครับ อ้าวถ่ายรูปคนละสองร้อยนะครับ ซุปเปอร์สตาร์นะครับต้องมีค่าถ่ายรูปคนละสองร้อยนะครับถ้าถ่ายฟรีไม่ได้นะครับ
กัลยาณจารีกัลยาณ
ถามถามว่ายิวไปลิเกเปล่าลำให้หน่อยดิยิวเขินเดี๋ยวเข้าไม่ได้นะ
หวานพืชไว้อย่างไรย่อมได้รับผลอย่างนั้น
ว่านี่ ซุปตาน้อย
ก็ทำบุญเตรียมทำบุญรอเท่า
ซุปตาน้อย ตอนนี้ก็
มาเนี่ยมา
เดินเข้าเวทีคนต้องเข่าอุ้มขอถ่ายรูปหน่อย
นั่งฟังแล้วก็เริ่มนั่นก็คือทุกเทียนแผ่นเทียน
นี่ ตรงนี้หน้าเวทีก็โอ้โหเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เพื่อจะได้มาลงเข้าหลอมต่อไปนะครับ
วันนี้แห้งนะผมแห้งหนึ่งวัน วันนี้ผมแห้งหนึ่งวันนะครับเวทีสะอาด
หรือท่านมีกำลังศรัทธาน้อย
ทีมงานก็ดูฟ้าฝนก็โปร่งอยู่แห้งหนึ่งวัน
ก็ไม่ใช่
อย่าเพิ่ง
ครับ
ถ้าศรัทธา
วางใจไป
อ่าขอให้เป็นวันที่ดีนะ
ไม่มีแล้วก็คงจะมาไม่ได้
เพราะว่าผมจะบอกว่าทีมงานที่เหนื่อยที่สุดก็คือทีมงานเวทีทีมงาน light and sound เพราะว่า
นี่ก็คือ เป็นส่วนหนึ่งที่
ต้องระวังเรื่องไฟเรื่องอะไรให้น้องๆด้วยนะครับ
มี
ต้องต้องระวังเรื่องทุกอย่างนะพี่เนาะ
ทรัพย์น้อยก็แลกเหรียญสิบสตางค์
บางทีฝนตกมันลำบากเรื่องไฟฟ้า
อยู่ด้านหน้า
เรื่อง
ก็มีนะครับจะทำบุญ
บางทีต้องปิดต้องเปิดบ่อยอย่างเงี้ยอ่าลมแรงมาก็ต้องเก็บ ก็ต้องตั้งใหม่หลายรอบก็จะเป็นทีมที่เหนื่อยที่สุดนะครับ
หล่อเทียนทำบุญกองพระป่าทำบุญสังฆทานทำบุญ
อ่า ให้กำลังใจทุกศิลปินนะแล้วก็มาดูลิเกกันเยอะๆนะครับวันนี้
พระประจำวันเกิดหรือจะทำบุญ
นะ มาดูลิเกกันเยอะให้กำลังใจทีมงานกันนะครับใครมาไม่ได้สะดวกไม่สะดวกอยู่ไกลก็เอ่อ
พระป่าลอยฟ้า ก็ตาม อัธยาศัย
เนี่ยครับก็ต้องยกของไกลหน่อยตามหน้างาน
นะครับถ้า ไม่พอก็มีจุดแลกเหรียญสิบสตางค์
วันนี้ลิเกจะเหนื่อยหน่อย นะครับมาให้กำลังใจไปตุ้งตามไปตุ้งกันตามไลฟ์สดนะ
จาก แบงค์ร้อยเป็นแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าได้นะครับนั่นก็
ให้กำลังใจกันเยอะนะครับ โอเครีวิวตอนประมาณช่วงเกือบเกือบหกโมงนะครับให้ทุกคนได้รับทราบสถานการณ์กัน
ขอประชาสัมพันธ์ขอบคุณกับพี่น้องสาธุชนทุกท่าน
นะครับ อ่าโอเคครับสวัสดีครับ